เออนะครับ
หายกันหายกัน
โอ้
หายกันโอ้ย
โอ้ยโอ้โห
นี่ครับเอาแล้ว
เหมือกันมาเจ้ากันแบบคาใจห้ายกทักษิณเล็กนำไปก่อนภาคแพ้นอกรังขาวโอ้โหแสงตะวันนี่ต้องบอกว่าใหม่แกะกล่องครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัย
เอาครับนี่ครับมาดูมวยดีกว่าครับหมัดหนึ่งสองสามครับ
คุณครับ โอ้บวก อู้
แหมชกไทยของเราครับ พยายามอัดที่หน้าขาครับ
โอ้โห คอมเมนต์ในเพจ RWS ที่มากันรัวๆเลยครับแชมป์
โอ้โห
ครับเพราะฉะนั้นไม่ประมาทครับมีหมัดหนึ่งสองแล้วแหม
โอ้โห เอาดีเอาดี กติกาต่อยหล่นต้องนับครับแต่ว่าคะแนนมาแล้วครับสิบต่อเก้าแสงตะวันนำไปก่อนครับไม่ได้นับแต่ว่านำ
จะแก้เกมอย่างไรครับในขณะเดียวกันครับแสงอาทิตย์เองก็ปักหลักยืนสู้
นี่คือพลาดโอ้
โอ
โอ้ยโอ้ยเมา
ต่อย้ซ้ายครับ
โอ้โห
มาดูมวยบนเวทีกันดีกว่าครับมาต่อกันเร็วครับอีชามได้พักหายใจสักแป๊บหนึ่งครับขอเกมยาวๆดีกว่า
โอ้โห สายยาวๆไปที่แสงตะวันครับตั้งรับเนี่ยให้ชาบอกว่ามาหนีเยอะพี่ไม่ไหวไล่
โอ้ดูครับแต่แกคงหงุดหงิดครับ
เออ
จะหนีไปไหนครับเอา
เอาดิเอาครับเกมเข้มข้นครับออกกันแต่ละดอกนี่เน้นๆครับ
เสียงข้างมากครับสองต่อหนึ่งเสียงครับ
เปิดเบาๆสิจะได้ไม่แตก
พยายามที่จะตัดเวทีให้แคบลงครับ โอ้แต่แสงตะวันแกไม่เป็นเป้านิ่งครับแล้วก็ถอยไปเรื่อยครับ
โอ้
เอ
หายกันหายกัน
อนะครับ
โอ้
หายกันโอ้ย
โอ้ยโอ้โห
นี่ครับเอาแล้ว
Red Corner.